เฮ้ยขม
ครับ
พี่เหนื่อยแล้วดิ
นั่นดิ
เองทำไงดีวะ
ยกขึ้น
ฮะ
เฮ้ย สาวแคทนอนสบายพูดว่ะ
ใช่ไหม
เอ็งไปใช้งานไหมลูกพี่
จังวะเดี๋ยว
เอ็งเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วใช่ไหมเหนื่อยไหม
สบายพูด
สบายพูดเนี่ย
ใช่
นอน นอนเปสบายพูดเนาะ
ครับ
เฮ้ย
เราเห็น เราไปใช่ไปเรียกมาใช้งานดีกว่าแล้วเหนื่อยแล้วใช่ครับ
นะ เรียกมาใช้งานดีกว่าเนาะ ไป ไปขม
ไปดิพี่
ไป ไป
มันรับอยู่นะ
ปุ๋ยตั้ง40ลูกบ้านี่จะไม่ยกคนเดียว เนาะ ไหนอยากได้ทรงยีราฟเป็นไง
เขานอนรับสบาย
รับสบายพูด เธอ
ครับ
เธอ
ยกปุ๋ยหน่อยครับ
มาช่วยยกปุ๋ยนะ
ยกอย่างนี้บาดเนี่ย
ไป
เอา ใส่กำลังนอนอยู่เนี่ย
เอ้ย นอนหลับสบาย
ไม่ค่อยเฮ็ดหยังค่อยจะ
ยกปุ๋ยอยากให้เจ้าแข็งแรงอะนะ
เอาข่อยอุตส่าห์เลี้ยงลูกไม่เหรอเด้อ
เอาก็อยากให้เจ้าแข็งแรง ออกกำลังกายแน่
ข่อยเอาลูกไปให้ย่าเลี้ยงบ่แม่
ออกกำลังกายแน่
โอ้
โอ้
แล้วก็ไหนเจ้าไปได้
โอ้ย มันจะได้กำลังเอาก็เลี้ยงให้มันถูกทางเนี่ย
จ้าพุ่น
สอบละ50โลเนี่ย เนี่ยแต่เธอยกมดรถเนี่ยนะคือจะหุ่นดีหุ่นสวย
อ๋ออันนี้
เออเชื่อเนาะคมเนาะ ใช่ไหมคม
ยอดอ่ะ
จุดยอดนี่ วะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้แรงงานเลยนี่ อันนี้อยากให้ หุ่นดีสุขภาพแข็งแรง โอ้ ตายแล้วกู
เอาของ
มันจะรอดไหมนี่นะ สิเบิดรถบ่วันนี้ โอ้ตั้ง40ลูก เออหยับมา อุ้ยก็ยกให้มันดีๆเป็นอย่างเนี่ย
มันใช่ธุระค่อยไหมเนี่ยเจ้าไปปลุกค่อยมาเนาะ
นะ
ไปของมันขึ้นรถ
ยกอีก เอออุ้ย น่ะเห็นไหมเอวเริ่มลดแล้วว่ะ อุ้ยนี่ อุ้ยสวย
ผิวไหม
ผิวกล้ามแขนไม่มีหรอก กล้ามแขนไม่ขึ้นหรอกกล้ามขาน่ะขึ้นแล้ว <laughs> เอาอะ แหมตั้ง40ลูก
หนึ่งสอง
เอา โอ้
สองไม้เข้าไหม หนึ่งสอง เอา
เลี้ยงให้มันสวยๆไปเลย เอา มันมาด้วยกันไหมเนี่ยสองคนนี่ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อีกสอบเดียวพอเด้อ
ฮะ
อีกสอบเดียวพอเด้อ
ไหนว่าอยากหุ่นดี
เอาดีแล้วเนี่ย
โอ้
ดูคนงัดก็รู้ว่ามันนักขนาดไหนอะเอา
โอ้ ดูละดูอะ
แค่นั้นแหละ
เอาพ่อลองยกเพื่องาน
โยน
เอาพ่อลองยกเพื่อ
<laughs>
พ่อยังใส่หัวน่ะ
ลงมา ผมเป็นไง
โอ้ย
สบาย
ครับ
สบายไหม
สบาย
เออเกิดเป็นลูกน้องพี่นี่มันสบายสบายแล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวสอบสุดท้ายเลยเด้อ
อ้าวโอ้โหตายแล้วกู
ผีขโมยมาละ
เหลืออีกสอบมันนี่ อีกเที่ยวนึงพุ่น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอน
นี่ ไดโนไม้ ปรับสภาพดิน
มาสอบสุดท้ายแล้วเด้อ
อ่ะโอเค เอาสอบสุดท้ายแล้วจะกลับจะไปแล้ว แข็งแรงมาก
เอา
เฮ้ยเสียงตดใครวะ ผู้ใดตดวะ
ผม เพื่อ
ปูด ปูด อ่ะแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
บายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ช่วยผมยกหน่อย
บาย <laughs>